ไปหนึ่ง เลย ปลากระพง ราดน้ำปลา แซ่บปะ
ยำน้ำยำ
อืม เหมือนกินหมูกรอบอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกินน้ำลายอ่ะ อืม สวัสดีครับทุกคนนะฮะก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับตอนนี้นะเราอยู่ที่รายการกินเล่นๆไม่ได้อิ่มนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านร้านอาหารคุณตุ๊กเจ้าเก่าอีสานคลาสสิกนะครับก็มาง่ายๆเลยนะฮะอยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับแถวๆชนชายชนชายคือชลบุรีนะครับผมนะฮะเส้นพญาสัจจานะฮะมาง่ายๆมีทั้งห้องแอร์แล้วก็ห้องแบบ outdoor นะครับสำหรับคนที่กลัวโควิดเนาะและกำลังพูดอยู่แล้วก็มีปลามาส่งแล้วนะครับทุกคนแป๊บนึงนะต้องบอกว่านะดูเมนูกันหน่อยแล้วกันทุกคนเมนูเขาเยอะมากไม่พูดกันแม่งเยอะมากก็เพื่อว่ามีทั้งอาหารทั้งแบบอีสานจนแบบเขาเรียกว่าอาหารพื้นบ้านของภาคกลางทุกอย่างมีหมดดูเองแล้วกันอ่ะเรามาดูที่ว่าวันนี้ผมสั่งอะไรกันมาบ้างแล้วกันนะครับผมอ่ะตัวที่เด่นที่สุดที่เราสั่งวันนี้คือปลากระพง ราดน้ำปลาผมเน้นด้วยนะว่ากรอบๆดูสีความเหลืองรู้ได้เลยว่าเนี่ยน้ำมันใหม่แน่นอนเห็นไหม ดูดูไหม ดูดิดูความกรอบของเขากินได้แน่นอนแม่งกรอบจัดอะ นี่อะห่อหมกปลานี่ก็เด็ดดวงปลานี่คือกินมาปักปั๊บเนี่ยปลาดิ้นอยู่ข้างในอะเชื่อไหม นี่ไก่ย่างให้ทายราคาอะไรชานนี้ไม่เก้าสิบบาทนะครึ่งตัวพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ตองข้าวโพดนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเมนูแรกขอกินห่อหมกปลาที่ยังไม่ตายก่อน เริ่มอืมข้าวสวยร้อนๆนะครับผมไปครับ ละมุนลิ้น เอาลิ้นดุนดุนเพดานปากละลายลื่นไหลอ่ะไก่ครับผม น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มหน่อยฮะช้อนหน่อยน้ำช้อนหน่อยฮะมานี่มา
อืม เลยครับถึงช้าเลยครับเดี๋ยวอาช่างภาพผมต่อไปครับ
อือหืออือหือนุ่มลิ้น แบบเครื่องเทศนี่เข้าไปในเนื้ออือหือโคตรดี ไปข้าวโพด อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า เพราะอะไรครับเพราะว่า คนข้างๆผมตอนนี้หิวมากครับอย่าช้า ไปครับ อือหือ นะอือหือ อือหือ โอ้ยทุกคน
แกงป่ามาแล้ว
กรอบจัด
เธอรับแกงป่า
ไปดูดูดูดิเนี่ยน้ำปลาพริกเขา แซ่บปะ
ยำน้ำยำ
เออน้ำยำเขาโคตรแซ่บอ่ะ อืม เหมือนกินหมูกรอบอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกินน้ำลายอ่ะ อืมอืมอร่อยมากอ่ะสุดท้ายทำไมทำไมเร่งทำไมเร่งเลยเร่งมากเลยอ่ะ insert insert insert
อ๋อเนี่ยคือปลา
ปลาปลาชัดมากแล้วเขาให้ปลาเยอะมากเลยเนาะ
คือจะบอกว่าผมเนี่ยกินแกงป่าปลาเห็ดโคนมาเยอะมากๆนะครับร้านนี้เป็นร้านที่บอกเลยว่าถ้าคุณกินเผ็ดไม่ได้พูดตรงๆนะไม่แนะนำให้สั่งเพราะมันเผ็ดมากแต่คือเผ็ดอร่อยไม่ได้อร่อยธรรมดาหรือเปล่าผมอร่อยมากคนกินเผ็ดไม่ได้คำเตือนนะอย่าสั่งมันเผ็ดแต่คนกินได้เดี๋ยวพอกินได้สั่งนะมันโคตรอร่อยมันคือ signature ของร้านนี้ พูดตรงๆนะเป็นใช่ร้อน พูดตรงๆนะจะเป็นอะไรมาไม่รู้อ่ะเป็นหมดเป็นหวัดกินไอ้เนี่ยโล่งหมดมันมีเครื่องเทศเยอะมากครับมีทั้งเรื่องของทุกอย่างอ่ะกระจงกระชายอะไรอ่ะคือมันเผ็ดมันไม่มันมันไม่ได้กินแบบว่าเผ็ดกินปั๊บเผ็ดอ่ะมันไม่ได้กินแล้วปั๊บเผ็ดเลยมันกินแล้วมันจะค่อยๆออกตรงเนี้ยแล้วมันจะลามมาถึงหัวออกง่าม
อ๋อสมุนไพร อันนี้โทษนะคะอันนี้คือแกงเหรอหรืออะไรน่ะ <laughs> พูดพูดเวอร์มากอ่ะ
ไป
อื้อหือ มาแล้วเหงื่อมาแล้ว
ตอนที่แต่ต้องกลืนน้ำลาย
อ่ะสรุป ร้านนี้ครับราคาไม่แรงมากของทุกอย่างจับต้องถึงได้เนี่ยปลาตัวเนี้ยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะฮะส่วนที่อื่นก็ประมาณร้อยนิดๆไม่ได้แพงมากนะครับเนี่ยห่อหมกเนี่ยสี่สิบบาทปลาเยอะมากสี่สิบบาทนะครับก็มากันอาหารคุณตุ๊กเจ้าเก่าคลาสสิกข้างๆโรงพยาบาลเอกชนนะครับหรือว่าแถวๆชนชายมาทานกันได้เยอะอร่อยมากทุกคนก็อย่าลืมสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะจ๊ะทุกคนจะได้มีเงินมาทำคลิปดีๆต่อนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆไปละกินก่อน